สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ มาเปิดไพ่เช็คดูว่าในวันวาเลนไทน์นี้จะมีใครนะคะ เข้ามาทำให้หัวใจของคุณเนี่ยหวั่นไหวบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสินความสัมพันธ์ใดๆในชีวิตนะคะ การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือเรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ ไลน์ แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าชาวราศีเมถุนวันวาเลนไทน์นี้ใครจะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวกันบ้าง เราจะไปดูที่ไพ่ พลังงานข้อความนะคะ ตอบฉันหน่อยว่าเธอ ใส่หน้ากากเลเวลร้อย เอ๊ะ การพบกันของพวกคุณนี้นะคะ มันเขินอายจนต้องใส่หน้ากากเลเวลร้อยหรือว่ามันมีผลประโยชน์ล้วนๆนะ พร้อมแล้วจัดมานะคะ มีใครบางคนนะคะ ในความสัมพันธ์บอก พร้อมแล้วจัดมาเลยนะคะ พร้อมที่จะหวั่นไหวแล้วนะคะ อืม ถ้าล่ามโซ่เธอได้ฉันทำไปแล้วนะคะ ล่ามโซ่ทำไปแล้วนะคะ แม้จะใส่หน้ากากแต่ก็แอบมีความหึงหวงอยู่นะ เหมือนโลกถล่มนะคะ เมื่อคุณเดินจากฉันไปนะคะ อืม บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์แค่ชั่วข้ามคืนนะคะ แล้วเรายังติดอยู่ในความสัมพันธ์นั้น แต่ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ย เขา เอ่อ เฉยๆเนาะ ต่อแต่นี้ไปนะคะ จะดูแลคุณรักคุณนะคะ มีเหตุผลกับคุณ ไม่ให้ทำให้คุณลำบากนะคะ อืม บางคนที่เข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวในตอนนี้ก็อาจจะเป็นรักแท้ของคุณก็ได้นะคะ มาดูที่พลังงานตัวตนของคนคนนั้นบ้างนะคะ เขาเป็นใคร เขามาจากไหน อืม Temperance นะคะ Temperance ราศีธนูนะคะ เขาจะเป็นคน ธาตุไฟนะคะ เป็นราศีธนูนะคะ The Fool อ๋อ นะคะ พลังงานของ The Fool พลังงานของสี่ไม้เท้า พลังงานของห้าดาบ พลังงานของหกไม้เท้านะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักความอิสระ อืม มีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ เป็นคนรักความอิสระไม่ชอบให้ใครมาควบคุม เป็นคนที่เรียกได้ว่า เอ่อ ยัง ยังไม่คงที่ ยังไม่แน่นอน ยังไม่ได้หยุดนะคะ ยังไม่ได้หยุดอะไรยังไงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเคยอาจจะพัก เรื่องความสัมพันธ์มาบ้างนะคะ เออ เขาอาจจะเคยพักเรื่องความสัมพันธ์มาบ้าง เพราะว่า เหมือนเขาเคยรอคอยข่าวเรื่องความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง แล้วมันก็เงียบหายไปนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ตัวของคนคนนี้เขาจะเป็นคนค่อนข้างที่จะ รักตัวเองนะคะ มีอิสระรักตัวเองมั่นใจในตัวเองนะคะ เขาจะเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ เป็นคนที่เหมือนค่อนข้างที่จะหลงตัวเองนะคะ เป็นคนที่ทะนงตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ คนเข้ามาให้เลือกค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยาย พลังงานนะคะ พระราชินีถือไม้เท้า อืม พลังงานของหกดาบ เหมือนคนคนนี้เขาเคยรอคอยนะ บอกว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ เขาเคยรอคอยนะคะ เอ่อ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยมาเนิ่นนาน แบบไม่มีจุดหมายนะคะ อืม รอคอยแบบมั่นใจแบบผิดๆด้วยนะคะ แบบผิดๆนะคะ ว่ามันจะดีขึ้นหรือคนที่เขารอคอยเนี่ยมันจะกลับมา แต่หกดาบขึ้นมาแล้วนะคะ ณ วันนี้จะมีคนนะ ที่จะ เข้ามานะคะ เอ่อ พาเขาออกไปนะคะ หรือพลังงานอาจจะสลับในตัวตนของคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่เขาเนี่ย จะพาคุณออกไปนะคะ จากจุดเดิมๆนะคะ โอเค The World ขึ้นจริงๆด้วยนะคะ ออกไปจากความสัมพันธ์เดิมๆ ออกไปจากความรู้สึกเดิมๆนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ อาจจะพาเราออกไปไกลก็ได้นะคะ อาจจะพาคุณเนี่ยออกไปต่างประเทศเลยก็ได้ อืม พลังงานของ The Empress นะคะ อาจจะมีความการตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะเข้ามานะคะ เป็นคู่ตูนาหงันกับคุณก็ได้นะคะ เข้ามาทำให้หัวใจของคุณเนี่ยหวั่นไหวนะคะ The Moon นะคะ อืม แต่มันยังมีความกังวลบางอย่างเนาะ มี The Moon ขึ้นมา ขอขยายหน่อย อืม สองไม้เท้า ความกังวลนะ ให้ตีเป็นในความกังวลเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับภาษา เนื่องจากเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ อาจจะกังวลเรื่องของวัฒนธรรมหรือการสื่อสารที่อาจจะไม่เข้าใจกันมากกว่านะคะ อืม สองถ้วย เขาเข้ามาแบบเขาคือคนรักนะคะ คุณคงได้เจอเขาแล้ว บางคู่บางคนได้เจอกันแล้วนะคะ เขาคือรักแท้ นะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อันหวานฉ่ำกันแล้วนะคะ บางคู่บางคนนะคะ อืม หนึ่งถ้วยนะคะ มาตอกย้ำที่สองถ้วย ได้เริ่มต้นกันแล้วจริงๆนะคะ สำหรับบางคนในตอนนี้ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคู่ที่ perfect นะคะ เนี่ยนะคะ judgment นะคะ คำประกาศนะคะ ประกาศอะไรขอขยายหน่อยนะคะ ประกาศอะไรเนาะ อืม The Tower คุณจะได้เจอคนคนนี้แบบกระทันหันก็ได้นะคะ เป็นการตกหลุมรักแบบกระทันหัน เป็น first love ก็ได้นะคะ สำหรับบางคน เอ่อ เป็นพรหมลิขิตนะคะ แค่มองตานะคะ เขาก็คือคนที่ใช่ หรือคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วนะคะ อืม พระราชินีถือดาบนะคะ ให้ลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้นสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สำหรับบางคนที่อาจจะกำลังคุยๆอยู่ แต่ไม่มั่นใจในความรู้สึกนะคะ ไพ่เขาบอกเลยนะคะ ให้ลุกขึ้นเลยนะคะ ให้สู้เลย ให้ใช้ความมั่นของคุณเนี่ยนะคะ เขาจะชอบความมั่นใจนะ คนคนนี้เขาจะชอบความมั่นใจนะคะ อืม พลังงานของแปดเหรียญ เหมือนว่าพวกคุณรู้จักกันมานานแล้วอะนะคะ น่าจะสานสัมพันธ์กันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ยอมเปิดใจกันสักทีนะคะ ไม่ยอมเปิดใจอาจจะกลัวเรื่องความหลังครั้งเก่านะคะ หรือเอ่อเนื่องจากเขาเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็อาจจะกลัวว่าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ได้นะคะ ทั้งที่ค่อยๆเอ่อสานสัมพันธ์กันมาเนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะคะ The Fool นะคะ เขาคนนี้เป็นคนรักอิสระ เพราะฉะนั้น เขาเป็นคนที่ชอบเดินทาง เออ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้มันไม่ควรที่จะ ผูกมัด ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าแสดงความหึงหวงอะไรเกินไป อย่างนี้มันจะไปได้ไกลกว่านะคะ สำหรับการคบกับคนคนนี้ เห็นไหมนะคะแปดไม้เท้าขึ้นมาเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนานะคะ ถ้าคุณได้เริ่มกับคนคนนี้นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาแน่นอนนะคะ อืม เจ้าชายถือเหรียญนะคะ คนคนนี้เขาหาเงินเก่งด้วยนะ แต่เขาก็ใช้เงินเก่งด้วยนะคะ เขาหาเงินเก่งใช้เงินเก่งไปกับการเที่ยวการท่องเที่ยวเขาเป็นคนเฮฮาไงเขาไม่ใช่คนซีเรียสนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนเฮฮา นะคะ เป็นคนชอบเดินทางนะคะ เห็นไหม หกไม้เท้าเขาเป็นคนชอบเดินทาง การงานของเขาเนี่ยก็ จะเดินทางตลอดเลยนะคะ อืม ตัวสตริง อืม พลังงานแข็งแกร่งมาก เขาเป็นคนที่มั่นคงนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่หล่อเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นคนที่เกรงใจแฟน ถ้าเป็นผู้หญิง คุณจะสามารถเอาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอยู่หมัดเลยนะคะ อืม ใบสุดท้ายนะคะ อืม The Devil ความรักครั้งนี้ มันคือพันธนาการอย่างที่ไพ่บอกฉันหน่อยว่าเธอได้ได้บอกมาตอนแรก มันคือความรุ่มหลง มันไม่อยากให้จากไปซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะเจอความรักแบบกระทันหัน เจอเกิดจากเซ็ก หรือเกิดจาก one night stand แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยหวั่นไหวได้นะคะ ชาวราศีเมถุน